เอาคุณวัน จะออกไปข้างนอกเหรอครับ
เปล่า เดี๋ยวจะมีคนมาสมัครตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคลนะ ถ้าเขามาแล้วให้เขาขึ้นไปหาฉันข้างบนด้วยนะ
ได้ครับคุณวัน
ขอบใจ
เออ คุณวันครับ เขาจะมาแทนตำแหน่งคุณวันเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก เขาจะไปประจำที่สำนักงานใหญ่
อ๋อ
เออ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้จะมีคนมาเสนองานด้วยนะ งานมูลค่าสิบล้าน ให้เขาขึ้นไปพบฉันด้วยนะ
ได้ครับคุณวัน
อะไรนะคะบอส จริงเหรอคะ ได้สิคะบอส บอสเป็นเจ้าของบริษัท ยังไงบอสก็ต้องมาพิจารณาด้วยตัวเองได้อยู่แล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะบอส
รู้แล้วนะติดค่างวดแค่สี่เดือนคิดว่าฉันไม่มีเงินจ่ายเหรอ เงินแค่สามสี่หมื่นกระจอกสิ้นเดือนนี้ฉันจะเอาเงินไปโปะแค่นี้นะรำคาญ
ศูนย์รถเหรอบีม
ใช่ค่ะคุณแม่นี่ถ้าเดือนที่แล้วพี่มิวไม่ให้เงินเดือนหนูหมื่นหนึ่งนะหนูก็มีเงินไปจ่ายค่างวดรถแล้ว พูดแล้วโมโห
นั่นน่ะสิแม่ก็ว่ามันแปลกๆมันเอาเงินไปใช้อะไรหรือเปล่า
ดีนะที่หนูเสนองานผ่าน วันนี้หนูเลยมีโอกาสได้กำเงินสิบล้าน
ดีแล้วลูกถ้าหนูได้งานนี้เราจะได้ไม่ต้องไปพึ่งไอ้มิวมันและถ้ามีโอกาสเราค่อยหาทางสลัดมันออกจากวงจรชีวิตเรา
งั้น หนูโทรไปบอกเลิกมันเลยดีไหมคะคุณแม่
ยังก่อนลูกกระดูกหมูยังไม่เปื่อยเราอย่าเพิ่งเคี้ยวตอนนี้เรายังต้องพึ่งพาเงินมันอยู่ ถ้าหนูได้งานเมื่อไหร่หนูค่อยทิ้งมัน
ค่ะคุณแม่
ไปกันลูก
ค่ะ คุณแม่คะหนูลืมเอกสารไว้บนรถนะคะคุณแม่รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูไปเอาก่อน
จ้าลูก
สวัสดีครับ บริษัท แอล เค ที ยินดีต้อนรับ ผมจิรายุ ชัยหนูเกต ประจำจุดหน้าลิฟต์ชั้นหนึ่ง ขออนุญาตแลกบัตรครับผม
ได้สิ
ถ้าการแลกบัตรครั้งนี้ทำให้คุณอารมณ์เสีย ต้องขออภัยด้วยครับ มันเป็นหน้าที่ครับผม
ฉันจะอารมณ์เสียทำไมล่ะ ก็คุณทำตามหน้าที่จริงๆนี่
ขอบคุณครับที่เข้าใจ นี่บัตรคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดต่อใครเหรอครับ
ติดต่อคุณวันค่ะ
อ๋อ ครับ
ชั้นไหนนะลูก
ชั้นห้าค่ะ
มาสัมภาษณ์งานหรือมาเสนองานครับ
เอ๊ะ เสียงคุ้นๆ
อ๋อ ฉันมา
พี่มิว พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
บีม คุณแม่
อะไรกันที่จริงแล้วแกเป็นรปภเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ ไหนพี่มิวบอกว่าทำงานเป็นพนักงานบริษัทไง
บริษัทที่พี่ทำงานอยู่ปิดตัวลง พี่ก็เลยต้องหางานทำ เป็นรปภอยู่ที่นี่ไง
แล้วอาชีพอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาเป็นรปภ
เพราะอาชีพรปภเป็นอาชีพที่สุจริต หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วบีมรู้ไหม เงินที่พี่ให้บีม มันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของอาชีพรปภนี่แหละ
อี คุณแม่คะ นี่หนูต้องมีแฟนเป็นรปภแล้วเหรอคะเนี่ย
น่าอาย ฉันละสงสารลูกสาวฉันจริงๆที่ต้องมีแฟนกระจอกกระจอกแบบนี้
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ากระจอกตรงไหนล่ะคะ อาชีพรปภก็มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีเหมือนอาชีพอื่น
มีเกียรติแต่มันไม่มีกิน เงินเดือนเดือนเดือนหนึ่งของมันยังผ่อนค่างวดรถหรูของลูกสาวฉันไม่ได้เลย
ๆ แล้วทำไมเขาต้องไปผ่อนรถหรูให้พวกคุณด้วยล่ะคะ คนเราถ้าไม่รู้จักประมาณตน ต่อให้มีเงินเดือนเป็นล้าน มันก็ไม่พอใช้หรอกค่ะ
คุณแม่คะ เราไม่ต้องรอกำเงินสิบล้านหรอกค่ะ หนูว่าบอกเลิกมันตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ
ดีลูก
ค่ะ พี่มิว นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราเลิกกัน
บีม
ไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้เริ่มต้นใหม่ อะไรไม่ดีก็ตัดทิ้งไป
ครับ ขอบคุณครับ
คุณแม่คะ มันเข้าข้างกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยขนาดนี้ สงสัยมันเป็นแฟนกันแน่ๆเลยค่ะ
นั่นน่ะสิลูก แต่ก็ให้มันไปเถอะลูกถือซะว่าทำบุญทำทาน
ค่ะคุณแม่ นี่เธอ มีเศษเงินสักบาทหนึ่งไหม
คุณจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ก็ให้เธอเอามาซื้อผู้ชายกระจอกกระจอกของฉันไง เพราะถ้าให้ฟรี เดี๋ยวมันจะดูไร้ค่าเกินไป
<laughs> บีมลูก แม่ว่ามันก็เหมาะสมกันดีให้มันฟรีๆไปเถอะ เพราะดูจากสภาพผู้หญิงปากเก่งคนนี้ แค่เงินหนึ่งบาทมันก็ไม่ยอมจ่ายให้เราหรอกลูก <laughs> ไปเถอะลูก ไปกำเงินสิบล้านของพวกเราดีกว่า
ได้ค่ะคุณแม่
หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะ เราไปหาแฟนรวยๆกัน
ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
คุณวันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากที่บริษัทผ่านการคัดเลือก วันนี้บิมจะมา present รายละเอียดค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้บอสของวันท่านจะมาฟังรายละเอียดด้วยตัวเองเลยนะคะ
ก็ดีนะสิคะ จะได้อนุมัติวันนี้เลย
อ๋อบอสวันน่าจะมาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันออมสินค่ะ เป็น ซี อี โอ บริษัทนี้
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีจ้ะวัน
คุณแม่ ผู้หญิงที่เราเจอหน้าลิฟต์นี่คะ
ใช่ ฉันเอง ความจำดีนี่
อ้าว เจอกันแล้วเหรอคะ
เออคือ
เจอกันแล้วค่ะ เขาดูถูกฉันต่างๆนานา ด้อยค่าอาชีพรปภ คนแบบนี้ ฉันไม่มีทางให้มาร่วมงานด้วยหรอก เชิญเขาออกไป
ค่ะบอส
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่ตั้งใจจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ให้อภัยพวกเราเถอะนะคะ งานนี้สำคัญกับพวกเรามากจริงๆค่ะ
เชิญค่ะ
ไปลูกไป
แล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่างวดรถล่ะคะคุณแม่
แม่ไม่รู้เหมือนกัน
สรุปยังไงลูกหมู คุณตัดสินใจได้หรือยัง ผมกับน้องรอคำตอบจากคุณอยู่นะ
นั่นสิคะ
ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ ฉันขอเวลาหน่อยนะปีเตอร์
ทำไมอ่ะ มันยากตรงไหน แค่ตัดสินใจเองลูกหมู
ใช่ ไม่เห็นจะยากเลย ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากหรือไง
ไม่ใช่แบบนั้นนะวัน
แล้วมันแบบไหนล่ะคุณ ช่วยอธิบายให้ผมกับน้องเข้าใจหน่อย
ก็คุณจะให้ฉันรับวันเข้าทำงาน ทั้งๆที่วันยังไม่ฝึกงาน มันไม่เหมาะสม ฉันกลัวว่าคนอื่นจะมองวันไม่ดี
โอ๊ย วันไม่สนใจหรอกนะคะพี่ลูกหมู คนเรามันมีปากมันก็พูดไป จะไปแคร์ทำไม คนที่มันพูดส่วนมากมันก็คงเป็นคนที่อิจฉาวันเท่านั้นแหละค่ะ พี่ปีเตอร์คะวันอยากเป็นผู้จัดการที่นี่จริงๆนะคะ
พี่รู้แล้ววัน ลูกหมู เดี๋ยวเราก็จะแต่งงานกันแล้ว พอแต่งกันไป ผมก็จะมีส่วนในการช่วยคุณบริหารบริษัท ยังไงผมก็ต้องรับน้องสาวผมเข้าทำงานอยู่ดี
นั่นก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเถอะนะปีเตอร์ ตอนนี้คุณก็ให้น้องคุณฝึกงานเหมือนคนทั่วไปไปก่อน ทำให้ถูกต้องจะได้ไม่มีข้อครหา
ก็ได้
ไม่ได้นะพี่ปีเตอร์วันไม่ยอม
ยายวัน รอหน่อย แค่ผู้จัดการยังไงพี่ก็ให้แกเป็นได้อยู่แล้ว
แต่ว่า
เถอะนะ
ก็ได้
ฮัลโหลค่ะแม่ เอ้า แม่มาถึงแล้วเหรอ หนูนึกว่าแม่จะมาถึงอาทิตย์หน้าซะอีก ได้จ้ะ ตอนเย็นหนูว่างอยู่พอดี ไว้ถ้าแม่ถึงบ้าน แม่โทรบอกหนูนะ เดี๋ยวหนูจะไปรับ ค่ะค่ะ
แม่คุณโทรมาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขามีธุระอะไร ปกติไม่เห็นโทรมานะ
โทรมาขอเงินหรือเปล่าพี่ปีเตอร์ มีลูกสาวไปถึงท่านประธานนี่
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกวัน แม่ฉันมาหาที่บ้านนะคะ แล้วท่านก็ชวนทานข้าว คุณยังไม่เคยเจอแม่ฉันเลย งั้นวันนี้ก็ถือโอกาสกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหา
วัน ไปด้วยกันนะ
โอเคค่ะ ตะวันขอเป็นคนเลือกร้านเองนะคะ
ได้สิ เลือกเลย เดี๋ยวพี่จ่ายเอง
พี่ปีเตอร์ พี่ลูกหมูเขาหายไปไหนของเขาเนี่ย นัดเราไว้หกโมง นี่เลยมาห้านาทีแล้ว เฮ้ย นัดไม่เป็นนัดเลย เฮ้ย วัยรุ่นเซ็ง
ใจเย็นๆยายวัน ลูกหมูเขาไปรับแม่เขา พี่ก็เซ็งไม่ต่างจากแกหรอก ที่ต้องมานั่งรอจนรากงอกแบบเนี้ย
คอยดูนะ ถ้ามาแม่จะสั่งอาหารกินให้ยับเลย
หวัดดีจ้า
นี่ป้า ป้าเป็นใครอ่ะ แล้วมานั่งอะไรโต๊ะผม
นั่นสิ ป้ารู้ไหม นี่โต๊ะ วี ไอ พี เลยนะ
รู้จ้า คือว่า
อ๋อ รู้แล้ว ป้าเป็นพวกคนจรจัดที่ชอบมาขอเศษข้าวกินใช่ไหม
จริงด้วย พนักงานปล่อยให้เข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย
เออ ป้าไม่ได้เป็นอย่างที่หนูพูดนะจ๊ะ
เอาไงดีพี่ปีเตอร์
พี่ว่าจับโยนออกไปนอกร้านเลยดีกว่า
ได้พี่ปีเตอร์เดี๋ยวหนูจัดการเอง ไปป้าที่นี่ไม่ใช่ที่ของป้า
ลูกหนูใจเย็นๆฟังป้าก่อน
หยุดนะวัน ปล่อยแม่พี่เดี๋ยวนี้
แม่
แม่เป็นไรไหมจ๊ะ
แม่ไม่เป็นอะไรลูก
ลูกหมู ป้าคนนี้คือแม่คุณเหรอ
ใช่ค่ะแม่ฉันเอง วันขอโทษแม่พี่เดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรจะให้ขอโทษหนูไม่ขอโทษหรอกใครมันจะไปรู้ล่ะว่าป้าที่แต่งตัวโทรมๆเหมือนมาจากบ้านนอกคนนี้จะเป็นถึงแม่พี่ที่เป็นท่านประธานบริษัท แอล เค ที
แต่เธอต้องขอโทษนะวัน
ไม่ พี่ปีเตอร์ พี่ต้องช่วยหนูพูดนะเพราะหนูไม่ได้ผิด
จริงอย่างที่น้องผมพูดนี่แหละคุณ ช่วยไม่ได้ใครใช้ให้แม่คุณแต่งตัวไม่มีกาลเทศะแบบนี้มาล่ะเป็นผมแค่เห็นสภาพผมก็ไม่กล้าให้เดินเข้าร้านนี้แล้วผมอาย
ปีเตอร์
พี่ลูกหมูอย่ามาขึ้นเสียงใส่พวกเรานะคะหนูไม่ชอบ
แต่พวกเธอกำลังทำตัวไร้มารยาทกับแม่พี่อยู่นะ
พอเถอะลูกอย่ามีเรื่องกันเลย วันนี้แม่มาที่นี่ทั้งทีแม่ก็อยากรู้จักอยากเป็นมิตรกับทุกๆคนอะไรที่ปล่อยไปได้ก็ปล่อยปล่อยไปเถอะลูกแม่ไม่ติดใจอะไร
แต่ว่าหนู
นะลูกนะถือว่าแม่ขอ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
แล้วฉันจะกินข้าวลงไหมเนี่ยที่ต้องมานั่งร่วมโต๊ะกับคนบ้านนอกถ้าวันรู้ตั้งแต่แรกวันไม่มาหรอกนะพี่ปีเตอร์
วันถ้าเธอไม่พอใจเธอกลับไปก่อนก็ได้นะ
ลูกหมูคุณไม่มีสิทธิ์มาไล่น้องผมนะถ้าผมอยู่น้องผมก็ต้องอยู่คุณอย่ามาเห็นแม่คุณสำคัญกว่าแฟนอย่างผมไปหน่อยเลยอย่าลืมนะว่าถ้าคุณไม่มีผมที่คอยให้กำลังใจในแต่ละวันคอยชี้แนะแนวทางช่วยคุณแก้ปัญหาต่างๆถ้าไม่มีผมบริษัทคุณไม่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้หรอก
อุ๊ปส์สำนึกบุญคุณไว้ด้วยก็ดีนะคะ
ลูกหมู
ค่ะแม่
นี่น่ะเหรอปีเตอร์คนที่หนูบอกว่าจะแต่งงานด้วย
ใช่ค่ะแม่
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องเสียเวลาถามอะไรกันมากหรอกผมว่าสั่งอาหารกันเลยดีกว่าเสียเวลากันมามากพอแล้ว
ค่ะรับเมนูด้วยค่ะ
โอ้โหอาหารหรูๆราคาแพงๆขนาดนี้แม่พี่จะกินเป็นหรอคะพี่ลูกหมู
แม่พี่เขาก็กินเหมือนที่พวกเรากินนั่นแหละวันเลิกดูถูกสักทีเถอะ
แต่หนูไม่เชื่อแม่คะได้ข่าวว่าบ้านแม่อยู่บนป่าบนเขามีอาหารดีๆแบบนี้กินไหมถ้าไม่มีก็กินเยอะๆเลยนะคะจะได้เป็นบุญเป็นวาสนาแก่คนบ้านนอกแบบแม่
วัน แกก็เอาความจริงมาพูดเล่นแม่ก็ทำตัวไม่ถูกแล้วน่ะ <laughs> ไม่ต้องเกรงนะครับคุณแม่ชิวๆคนกันเองทั้งนั้น
กินข้าวเถอะค่ะแม่อย่าไปสนใจคำพูดของพวกเขาเลย
อ่ะอ่ะกินกินยาวันแซวเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ อืมอร่อย
ก็ต้องอร่อยอยู่แล้วละพี่ปีเตอร์ร้านนี้ร้านโปรดวันเลยนะ
แม่คะ ไม่กินข้าวแล้วคะ
คือว่าแม่ใช้ช้อนส้อมไม่ค่อยถนัดนะลูก
โธ่นึกว่าเรื่องอะไรแม่ก็กินแบบที่แม่กินที่บ้านนั่นแหละจ้ะไม่เป็นไร
มันจะดีเหรอลูก แม่
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ไม่มีใครว่าอะไรแม่ได้หรอกจ้ะ เด็กเสิร์ฟ ขอน้ำล้างมือกับทิชชู่หน่อยจ้า
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ
งั้นแม่เปิดเลยนะลูก
เอาเลยจ้ะแม่เต็มที่
อืม
อร่อยไหมจ๊ะแม่
อืม อร่อยจ้ะลูก
นี่มันอะไรกันอ่ะใช้มือหยิบข้าวมันรับไม่ได้ค่ะพี่ปีเตอร์
นั่นสิพี่ก็รับไม่ได้นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
เออ แม่ก็แค่เปิบข้าวเองจ้ะ แม่ทำอะไรผิดเหรอ
ผิดสิผิดมหันต์เลยเหรอแม่ แม่ลองใช้สายตาฝ้าฟางของแม่ดูพวกฉันว่าพวกฉันกินกันยังไง
นี่วันหยุดก้าวร้าวกับแม่ฉันสักทีนะแม่ฉันก็กินปกติไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้พวกเธอแม้แต่นิดเดียว
ไม่สร้างความเดือดร้อนแต่มันสกปรกไงลูกหมู
พวกผู้ดีเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกเพราะแบบนี้มันเรียกว่า
ฉันบอกให้หยุดไงฉันอดทนมามากแล้วนะ
ลูกหมูนี่
พูดด้วย ฉันจะให้แม่ฉันเปิดข้าวที่นี่เข้าใจนะ แม่จ๊ะเปิดต่อเลยจ้ะ
จ้ะ
หยุดนะแม่ นี่ลูกหมูเธออนุญาตให้แม่เธอใช้มือเปิบข้าวไม่ให้เกียรติกันเลยเหรอ
ฉันว่าคนที่ไม่ให้เกียรติคือพวกเธอสองคนมากกว่า
อยากให้แม่เธอเปิดมากนะใช่ไหม ได้ ฉันอนุญาตก็ได้ แต่ต้องรอให้พวกฉันอิ่มก่อน ถ้าอิ่มแล้วพวกฉันจะได้กลับ เธอสองคนแม่ลูกจะได้เปิดกันตามใจชอบ
ทำไปได้ พวกดักดาน
เอาไงลูกหมูเธอตกลงตามนี้ไหม เรื่องมันจะได้จบ
ไม่ แม่ฉันจะต้องได้กินพร้อมกัน ท่านนายกับน้องสาวนายไม่พอใจ ก็ออกไป
พี่ปีเตอร์เขาไล่พวกเราอะ
ใจเย็นๆลูกหมู
ไม่ต้องไปเห็นใจพวกเขาหรอกค่ะแม่ พวกเขายังไม่เห็นใจเราเลย
พูดจาแบบนี้ไม่อยากมีแล้วใช่ไหมงานแต่ง ดี งั้นเราเลิกกัน
ถ้าไม่อยากเลิกกับพี่ชายวัน พี่กับแม่ของพี่ต้องยอมก้มหัวให้พวกเรา เอายังไง คนดีๆแบบพี่ชายวันมีคนเดียวบนโลกนะ
ไม่หรอกวัน แบบพี่ชายเธอเขาไม่ได้เรียกว่าคนดี แต่เขาเรียกว่าแมงดา ผู้ชายอะไรก็ผู้หญิงกินไปวันๆเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาขอฉัน แบบนี้ฉันก็ไม่ได้อยากได้เป็นคู่ชีวิตเหมือนกัน
ลูกหมูทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เรารักกันไม่ใช่เหรอ
รัก รักเงินฉันละสิ ต่อไปนี้อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากฉันอีกเราเลิกกัน อ้อ แล้วก็เชิญพาน้องสาวเธอไปทำนิสัยเสียที่อื่นนะเพราะถ้ายังไม่ปรับปรุงตัวมันจะอยู่ในสังคมกันยาก ไปจ้ะแม่เราไปร้านอื่นกัน
แล้วอาหารพวกนี้ล่ะลูกใครจะจ่าย
จะหนูโอนจ่ายให้ที่ร้านเองค่ะ ถือซะว่าทำทาน
จ้ะโอเคลูก
ไปกันจ้ะ
ลูกหมู ลูกหมูเดี๋ยวก่อนลูกหมูจริงๆผมไม่ได้อยากเลิกกับคุณนะ
ใช่ใช่พี่ลูกหมู กลับมาก่อนค่ะพี่ชายวันต้องการพี่นะ โอ้ยพี่ปีเตอร์หนูไม่ได้งานเลยแล้วหนูจะทำงานที่ไหนล่ะเนี่ยพี่ปีเตอร์
อย่าว่าแต่งงานเลยเงินจะกินเอาจากไหนไม่รู้เลยเนี่ย
โอ๊ยไม่น่าพูดแบบนั้นกับเขาเลยอ่ะมันพวกพี่เลย
อะไรพวกแกนั่นแหละ
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 